ต้นลองกองนะครับถึงหน้าฤดูลองกอง เป็นลองกองของเมืองลับแลนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยสุกแล้วครับ ท่านใดที่ชื่นชอบลองกองนะฮะ ตอนนี้เริ่มออกจำหน่ายสู่ตลาดแล้วนะครับ ลองกองก็เป็นผลไม้ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของเมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ตอนนี้กำลังออก สู่ตลาดเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบผลไม้ตามฤดูกาล แวะผ่านไปผ่านมาแถวเมืองอุตรดิตถ์ มีขายวางจำหน่าย กิโลละ 20 บาท นะครับ กำลังเป็นช่อสวยเลยครับสำหรับลองกอง ลองกองที่ดูแลผลผลิตดีก็จะไม่มีผิวสีดำนะครับก็จะเป็นผิวสีเหลืองอร่ามน่ารับประทานแบบนี้เลยเชิญได้นะครับที่เมืองลับแลสำหรับลองกองผลผลิตในปีนี้